เด็กหญิงวนิษาพยงศิลป์นะคะ ชื่อเล่นชื่อออมสินค่ะ
ผมเด็กชายจำวันจันเอียดชื่อเล่นว่าเอาละครับ
วันนี้เราจะมาดูวิธีการวัดความสูงของธงกันค่ะ เย้
วิชานะคะก็จะมีเป็นตลับเมตร แล้วก็ตลับเมตร100 เมตรนะคะ
แล้วก็ไม้บรรทัดสามเหลี่ยม
ขั้นตอนที่1นะคะ วัดความสูงจากระดับสายตาเพื่อนำไปคำนวณค่ะ
ขั้นตอนที่ 2 เล็งไม้บรรทัดสามเหลี่ยมให้อยู่ในระดับสายตาและใช้ปลายของสามเหลี่ยมตรงกับยอดของเสาธงค่ะ
ขั้นตอนที่ 3 วัดระยะห่างจากเสาธงมาหาตัวเราในระยะสายตาด้วยตลับเมตร100 เมตรค่ะ
Part การคำนวณนะคะ เราจะใช้อุปกรณ์สามเหลี่ยมที่มีความสูง 0.4 เมตร และความยาว 0.4 เมตร โดยนำมาเทียบกับความสูงของเสาธงที่เราจะหาคือ x เมตร และระยะห่างของเพื่อนถึงฐานของเสาธงคือ 16.35 เมตร อัตราส่วนที่ใช้คือ รูปเล็กส่วนด้วยรูปใหญ่ จะเท่ากับ 0.4 ส่วน x ที่เราหา เท่ากับ 0.4 ส่วน 16.35 แต่เมื่อข้างบนเท่ากันข้างล่างก็ต้องเท่ากัน x จึงเท่ากับ 16.35 แต่ส่วนที่เราต้องหาก็คือ ความสูงของเสาธง จึงต้องเอามาบวกกับความสูงของระยะสายตาของเพื่อนกับ x จะเป็น 16.35 บวก 1.6 เท่ากับ 17.95 เมตร ดังนั้นความสูงของเสาธงก็คือ 17.95 เมตรค่ะ